ครับเดี๋ยวผมแจ้ง
บอกโอ ไอ บี ไหม
แรกรับเซตมาประมาณแปดสิบขึ้นใส่รถ
รถตัวดี
เดี๋ยวขอลองให้ไอวงไอบีอะไรอย่างงี้นู่นนี่นั่นค่ะรักแร้ค่ะ
นี่กลางวันกลางคืนเนี่ย แต่พิษเช้านะอยู่ที่ไหน
ตอนนี้กี่โมงกลางวันกลางคืนตอนนี้กลางวันกลางคืน
หนูไม่ไม่ไม่จะเอาหรอกพี่เอาไปให้เขาที่ข้างในนู่นนะคะ
ได้ได้ได้
เอาเข้าไปตรงนี้ก็ได้เนาะ โอเคแล้วเขาก็จะได้มา อันเดียวก็ได้เก้าพี่ชอบ
ถ้าเอ็มได้ก็ก็ใช้สี่แสน
เป็นชาวบาท
ผมก็นึกว่า มารับเวรจะจบภารกิจแล้วเห็น บินวนอยู่นานนึกว่ามาลงเรียบร้อยแล้ว
โอเคไหม พี่อ้ออยู่นี่นะ
เมียอยู่นี่นะลุงเนอะ
เอาไปที่นี่นะ
ผลการปฏิบัติ เมื่อสักครู่ได้เข้าเข้าไปตรวจในพื้นที่เพื่อเพื่อจะทำสนามฮอในการที่จะพิจารณาสนามฮอในการรับรับผู้ป่วยแล้วก็กำลังพลออกมา ก็ พอได้ลงไปแตะก็ตัดสินใจว่า รอรอสักพักนะเอาคนป่วยออกมาได้ก็เอาคนป่วยมามาได้แล้วก็เหลือแต่ว่าการปรับปรุงสนามฮอตามที่นักบินท่านแนะนำว่าเราจะทำสนามฮออย่างไรให้ปลอดภัยที่สุด นะครับก็ได้ได้แนะนำลูกชุดไปแล้วว่ากำลังพลที่อยู่ข้างในช่วยกัน เคลียร์พื้นที่รับกลับ จะรับกลับทุกคนกลับมาให้ให้ปลอดภัยที่สุดนะครับรวมทั้งอากาศยานของกองทัพบกด้วยนะครับก็จะให้ให้ปลอดภัยที่สุดครับ
ค่ะหลังจากที่อำเภอบ่อเกลือนะคะร่วมกับมทบสามสิบแปดนะคะประชุมหารือกันเบื้องต้นเพื่อ วางแผนกำหนดแนวทางการให้ความช่วยเหลือการออกติดตามผู้พลัดหลงนะคะซึ่งได้ประชุมร่วมกันเมื่อวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ช่วงประมาณ สิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมานะคะก็ ทางทีมนะคะก็ได้ข้อสรุปว่าจะออกเดินทาง ค้นหาติดตามค้นหานะคะจากเขตของบ้านสว่างอำเภอแม่จริมนะคะซึ่งได้มาตั้งกอร่วมนะคะที่ โครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคง พื้นที่ที่สี่นะคะอำเภอแม่จริมและได้ออกเดินทาง ติดตามค้นหาเมื่อวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะแล้วก็ถือเป็นเรื่องโชคดีค่ะที่ทีมค้นหา ที่ หลายภาคส่วนนะคะได้สนธิกำลังกันขึ้นเนี่ยได้ติดตาม พบตัวผู้พลัดหลงนะคะในช่วงเย็นของวันที่สิบห้าที่ผ่านมานะคะซึ่งตอนนี้นะคะ ทางกอร่วมก็ได้ประชุมหารือร่วมกันเพื่อวางแผนที่จะลำเลียง ผู้พลัดหลงแล้วก็ทีมค้นหาออกมาจากพื้นที่นะคะโดยการใช้เฮลิคอปเตอร์นะคะ ขณะนี้ก็ยังรอเฮลิคอปเตอร์ ที่จะลำเลียงผู้ผู้พลัดหลงและก็คณะผู้ค้นหาออกมาค่ะ
เริ่มเริ่มต้นเหตุการณ์เป็นยังไงครับ
เริ่มต้นเนี่ยก็คือได้รับแจ้งข่าวจากทางอำเภอบ่อเกลือว่ามีชาวบ้านพลัดหลง ในในในป่า ไปหาปลาในป่าแล้วก็พลัดหลงกันไปสี่คนพลัดหลงก็เลย รีบ จัดทีมหาข้อมูลก่อนอีกทางหนึ่งก็จัดชปไว้เพื่อปฏิบัติ เพื่อเราต้องได้ข้อมูลก่อนแล้วก็เราถึงจะวางแผนปฏิบัติถูกไม่งั้นเราก็จะสับสน ก็เลยไปหาข้อมูลที่บ้านศพมางว่าเราจะเข้าพื้นที่ตรงไหนและที่หมายที่เขาหายล่าสุดตรงไหนให้ได้ข้อมูลก่อน เมื่อได้ข้อมูลปุ๊บก็ตกลงใจว่า ถ้าเรามาทางเก่าเนี่ยใช้เวลาหนึ่งวันเต็มๆมันเป็นไปไม่ได้ ก็เลยลงมาทางใต้อ้อมมาทางแม่จริม ก็เริ่มปฏิบัติตั้งแต่เช้าสิบห้า ตั้งแต่เช้าสิบห้ากินข้าวอะไรเสร็จก็ออก ออกเดินทางโดยชาวบ้านในพื้นที่ทางอสอะไรต่างๆก็ร่วมร่วมทั้งป่าไม้ร่วมเดินทางเข้าไป ก็ใช้เวลา เกือบหนึ่งวันเต็มๆในการถึงถึงที่หมายแล้วก็ ตอนแรกก็ คาดว่าจะเจอ คาดว่าจะเจอทำไมถึงคาดว่าจะเจอเราก็ตกใจว่านึกว่าเป็นจะเป็นอะไร ตอนหลังก็เจอปรากฏว่าสภาพ ผู้ป่วยเนี่ย อิดโรยแล้วก็คล้ายๆว่าจิตหลอน ก็ไล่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 จับกัน ก็ จับจับได้ก็ ก็รายงานออกมา รายงานปุ๊บ ความเป็นไปได้ที่จะเอาเอา ผู้พลัดหลงเนี่ยกลับมาเนี่ย ยากมากเพราะว่าสภาพไม่ไหว ก็เลย ขอ ขอร้องร้องขอฮอ จากกองทัพภาคสามแม่ทัพภาคสามก็เลยอนุมัติให้ให้ใช้ ซึ่งตอนนี้ฮอมาถึงที่ในเมืองแล้วฮะรอสภาพอากาศเปิดแล้วก็ จะมาที่ที่หมายแล้วก็เริ่มปฏิบัติในการรับ ผู้พลัดหลงกลับมาทั้ง ทั้งหมดที่อยู่ในก็จะขอฮอรับออกมาด้วยเลยไม่งั้นเดินมาไม่ไหวแน่ ใช้เวลาทั้งวันนะครับ ก็เดี๋ยวรอรอการปฏิบัตินะครับตอนนี้ยังพยายามติดต่อข้างในอยู่ ครับ
ขั้นตอนการปฏิบัติตอนนี้คือจะดำเนินการยังไงบ้างครับ
ก็ในชุดชุดแรกที่จะไปเนี่ยก็จะให้ Sky Doctor พวกชุดแพทย์ไปพร้อมกับชุดเฮลิคอปเตอร์ไปรับผู้ป่วยมาก่อนรับผู้พลัดหลงมาก่อน แล้วก็นำไปลงที่ กรมทหารพรานเพื่อนำส่งที่โรงพยาบาลน่าน เสร็จแล้วก็ฮอก็ยกยกมารับ ชุดปฏิบัติการที่ค้นหาออกมามาที่นี่ รับกลับมาทุกคนครับ
ครับ เราเราไม่ทิ้งใครไว้ไว้ใช่ไหมครับ
ไม่ต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ครับ
เมื่อฮอลงไปลงแล้วจะทำอะไรบ้าง
ครับ
เข้าเรื่องครับ
ก็ในในเบื้องต้นนะครับในในส่วนของทีมชปที่จัดไปครับก็ในส่วนนั้นก็จะในชุดที่ท่านผู้จัดการพลทหารจัดไปก็จะมีในส่วนของเสนารักษ์ในของโรงพยาบาลค่ายวีรพงศ์ครับเข้าไปดูอาการประเมินคนไข้เบื้องต้นนะครับ แล้วก็หลังจากที่ฮอยกมารับคนไข้ในพื้นที่แล้วนะครับก็ในส่วนของทีมสกายด็อกเตอร์นะครับก็จะมีในส่วนของโรงพยาบาลก็จะมีหมอหมอหนึ่งคนนะครับพยาบาลหนึ่งคนแล้วก็ผู้ช่วยหนึ่งคนนะครับหลังจากฮอจอดลงเสร็จแล้วก็จะรับคนไข้ประเมินอาการนะครับก็จะประเมินอาการเบื้องต้นดูในฮอพยาบาลนะครับดูสัญญาณชีพนะครับแล้วก็ดูภาวะเสี่ยงต่างๆในโรคประจำตัวเดิมที่คนไข้มีนะครับแล้วก็ดู ความพร้อมนะครับในการในการเคลื่อนย้ายนะครับ หลังจากเคลื่อนย้ายแล้วเนี่ยก็จะทำการดูแลรักษาคนไข้ในฮอเลยนะครับ แล้วก็พอดีได้รับความช่วยเหลือนะครับ จากท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลน่านนะครับ จัดลงจัดรถ อี เอ็ม เอส นะครับ เพื่อ หลังจากฮอลงที่ฐานพรานสามสองแล้วก็จะส่งต่อเข้ารถฉุกเฉินนะครับ แล้วก็รับการรักษาต่อที่โรงพยาบาลน่านต่อไปครับ ครับ
ที่เข้าไปหาครับขอบคุณเจ้าหน้าที่จริงครับ
เจ้าก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะเจ้าตีว่า เจอกันหา ลุงแหวงถึงป้าเจ้าขอบคุณทุกคนและเจ้าหน้าที่ทุกคนละกะ พ่อแม่พี่น้องทุกตีทุกอะไรเจ้าติเป็นกำลังใจให้ลุงแหวง ก็ขอขอบคุณเจ้าขอบคุณจากหลายและเจ้าทุกทุกทุกหน่วยงานและเจ้าตีมารวมกันหาลุงแหวงเจ้าขอบคุณเจ้า
ครับ
กัน
คิดว่าเข้าไปสีข้าวโพดแล้วก็มีเพื่อนเขาอีกที่ไปด้วยกันนั่นนะคะเขาเขาน่าจะเล่าบอกว่าไปหาปลาตรงนั้นแล้วได้เยอะ
อ่า อ่า อ๋อ
เขาเลยไป
เดิมทีปกติแกเข้าป่า
ไม่เคยเลยค่ะ
อืม
ไม่เคยครั้งแรก
อืม แล้วพอรู้เบื้องต้นไหมคะว่าเนี่ยที่เขาหายตัวไปทำมันหลงเพราะอะไรหรืออะไรเงี้ยหลงป่ายังไง ได้ข้อได้ข่าวหรือยังคะ
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่อะค่ะ
อืม
คือสามคนเขาบอกให้ให้คนหายตัวดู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 หาหาฟืน
อืม
หุงข้าวรอแล้วก็สามคนเขาไปหาปลากลับมาคือหายเลย
อืม
ที่ที่ที่สามคนเขาเล่ามาก็เป็นแบบนี้
ตอนตอนที่เขาหายไปติดต่อไม่ได้เราเป็นยังไงบ้าง
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้เลยค่ะตอนนี้ขนาดไปด้วยกันยังติดต่อไม่ได้เลย
แล้วช่วงเวลาที่หายเขาเนี่ยเราไม่เจอเขาตอนนี้เป็นกังวลนะยังไงบ้างเนี่ย
กังวลมาก ร้องไห้ทุกทุกวันเลย
อืมเป็นห่วงเนาะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้รู้ว่าเจอตัวแล้ว
ค่ะ
รู้สึกยังไงล่ะ
ดีใจมากค่ะเมื่อวาน
อืม
ดีใจทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ
อ๋อ
ทุกคนก็รอรอเขากลับมา ตอนนี้ก็เป็นห่วงแค่คนที่ไปตามหาเขาค่ะตอนนี้เพราะติดต่อกันไม่ได้อีกสิบหกคนไป
จากหมู่บ้านเรานะ
ค่ะ
คิดคิดว่าเป็นเป็นเรื่องผีบังตาอย่างอี้ก็ครับ
มีมีมีเจ้า
มีส่วน
แน่นอนเลยเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าแม่ไปลงเตามาแล้วเขาว่า
ครับ
ผีบังแก
อืม
ซ่อนแกไว้
ค่ะซ่อนแกไว้แล้วก็แกเป็นคนที่อุบลแกเป็นคนอุบล ก็ให้ทางอุบลไปไปหาเหมือนกันเขาก็บอกว่าโดนโดน ผี
อืม
ตอนนี้แกนอนอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่แต่ถ้าไม่เปิดทางก็ไม่เห็นแก
อืมแล้วเราทำยังไงไหมพอเรารู้ว่ามันมีเขาบอกมันแล้วเราทำยังไงแก้ไงไหม
ก็ ก็ก็เอาไก่ไปไปเลี้ยงกับเหล้าค่ะ
ที่ไหน มีที่ไหน
ที่ที่ที่ใกล้ๆตรงนั้นนะคะ
อืม หมายถึงว่าทำพิธีขอเจ้าป่าเจ้าเขาเนี่ยเหรอ
ค่ะค่ะก็จะมีอยู่สองสององค์ที่ อยู่ คุมแกอยู่ค่ะไปหามาแล้ว
อื ม
เออถ้าอย่างนั้นคิดว่าต้องเจอคนหายคิดว่าจะต้องอยู่ในน้ำคิดอย่างนี้ตลอดเลย
อืม
ตอนแรกที่เขาแบบมีกระแสมาว่ามีหมีป่ามีอะไรตอนนั้นตอนนั้นเราเราได้ยินแล้วเราเป็นยังไงบ้าง
คิดมากเลยค่ะทั้งมีป่าแล้วก็มีเขาบอกว่าอาจจะมีลาวมีอะไรมาเอาตัวแกไปอีกเพราะรองเท้าเหลือแค่
อืม
ข้างเดียว
แล้วหลังจากรู้ข่าวลักษณะอย่างนี้แล้วเราทำยังไงต่อ เราไปทำยังไงบ้าง
ไม่รู้ทำอะไรก็รออย่างเดียวเขาไปก็ไม่ได้ค่ะแต่ก็ให้ลูกลูกไปตัวไปไปตามหาค่ะ
อืมแล้วก็ไปใช้วิธีดู
ค่ะหาหาหาค่ะ
ดู ทำพิธีดูหมอดูอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เรามีความเชื่อจะได้ของครับ เกี่ยวกับป่าอย่างนี้
เขาว่าที่หันมันจะแห้งปะโถอีเขาว่านะแม้แต่น้ำแต่ยังนี่ค่ะไปเหี่ยวคิดว่า
ครับ
ลุงแหวงนี่น่าจะไปเหี่ยวหรือว่าไป ยังคนนั้นเนี่ยหรือว่าอู้บดีพอแกเป็นคนอู้คอยมวนเนี่ยนะอาจจะไปลบหลู่เปิ้นฮุ
อืม อ๋อครับ
อ๋อเป็นคนเป็นคนที่ไหนนะคะ
เปิ้นก็เลย คนอุบลค่ะ
คนทางอุบล
ค่ะ
อยู่น่านนานหรือยัง
ค่ะอยู่น่านนานค่ะ